เปิดไม้สี ไม่ต้องสด ขอร้องบอกบท อธิบาย ไม้สี นี้มี ความหมาย จะขอ ขยายให้ท่านเห็น ไม้สี เปรียบแม่ รวงมาดเขา เปรียบไกลลาดคุณเขา ไม้ขนาบสามัญเขาเปรียบเอา เปรียบเป็นยอดภูเขา สูงเด่น ใบตองสามใบ บอกบง เปรียบในโลภโกรธหลงทุเรศ ถ้า มารห่อหุ้ม มีไม้ เหตุเปรียบเช่นตัวกิเลสซ่อนเร้น อันฉันบายสี ทุกทุกชั้น เขา เปรียบเป็นขันธ์ ทั้งห้า รูปเวทนา สัญญาสังขาร ประกอบวิญญาณทุกเขน วันเทียนทั้งสามนั้นใส เปรียบเหมือนพระรัตนตรัยทั้งสาม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เสื่อมสา รูปเลื่องลือน้ำกล่าวเน้น เทียนเก้าเล่มประเสริฐล้น เปรียบเป็นมรรคผ น นิพพาน ใบ พลูเป็นคะแนน เว้นขนาน ยกมาเป็นพื้นฐานให้ท่านเห็น คำว่าใบ เปรียบได้ข้าวส่วนสี นั้นเล่า มงคล น้ำมะพร้าวอ่อนป้อนให้นาคสามหน เปรียบความชั่วหลุดพ้น นี้เพ่น ให้นาคบ ริสุทธิ์ เหมาะสม บวชแผ่ มนยม ร่มเย็น นี่คือความหมายของบายสี และก็ของที่ประกอบพิธีนะคะ คำว่าบายเปรียบด้วยข้าวคำว่าสีแปลว่ามงคลจ้ะแม่จ๋า
เมื่อสักครู่นี้เราได้ทำพิธีเบิกใบสีไปแล้ว คุณหมอจันจิลาได้อธิบายให้นาคได้รู้เกี่ยวกับใบสี นาคก็คงจะเข้าใจ ไม้ขนาบสามอันในคติพราหมณ์ จำเป็นต้องมีขาดไม่ได้ เปรียบเสมือนเขาตีกรู ในคติของพราหมณ์ ในความเชื่อของคติพุทธ ก็ ไม้ขนาบก็เปรียบเสมือนความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้าเราให้สามสิ่งนี้มาขนาบในจิตใจเราไม่มีความสุข ผู้ที่จะบวชเป็นพระได้ ต้องตัดความโลภความโกรธความหลงปลงลงให้ได้ อย่าให้ขนาบในจิตใจเราตลอด ถ้านาคตัดลงตรงนี้ได้ การบวชในครั้งนี้ นาคจะสบายใจ ศึกขาลาเพศออกมานาคจะมีความสุข ความโลภความโกรธความหลง มันเปรียบเสมือนโจรฉกรรจ์สามก๊ก นาคก็คงจะรู้นะลูกเนาะ ถ้าอ่านเรื่องสามก๊กก็จะรู้ โจรฉกรรจ์สามก๊กเปรียบความโลภความโกรธและความหลง ปลงได้แล้วนะลูกนะ ขอให้เจริญในธรรมนี้ขึ้นไป ผ้าที่ห่อหุ้ม สมัยแต่ก่อนการทำขวัญนาค เขาจะมีผ้าห่อหุ้มใบสีเข้าไว้ แต่มาปัจจุบันนี้ด้วยอากาศที่มันร้อน ถ้าห่อหุ้มคลุมใบสีไปจะปกปิดความงดงามของใบสีทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นจะต้องประยุกต์นะครับเอาผ้าห่อหุ้มมาห่อกับใบตอง ใบตองสามใบสมัยแต่ก่อนเขาจะขนาบไว้คู่กับใบสีนะครับ ใบตองสามใบก็เปรียบเสมือนนั่นแหละ โลภโกรธหลงมันขนาบไว้กับไม้ขนาบทั้งสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างผ้าห่อหุ้มก็เหมือนกับกิเลสที่อยู่ในใจวันนี้นาคตัดกิเลสลงได้ ก็สบายใจแล้วลูกทำใจของเราให้ว่างเวลาแห่นาคไป ให้ภาวนาในใจพุทโธพุทโธภาวนาไปเรื่อยๆภาวนาในใจของเราไม่ว่าใครจะพูดจาอะไรก็ขอให้หูฟัง แต่ใจภาวนานะลูกนะอย่าปล่อยใจเราให้ว่างนะครับ นะจะได้ไปบวชแล้วก็จะได้เชื่อมใจของตัวเองให้เข้ากับศาสนานะครับ ต่อไปนี้อาจารย์จะทำพิธีเรียกขวัญนะ ภาวนาภาวนาในใจว่าเอวังโหตุนะครับ
สี สี อันว่าสี มงคล เจ้านาคจรัญญูจำปาวาย ได้ตั้งใจหมายเอาบุญมาเพื่อแผ่ แก่ญาติกาบิดามารดาปู่ย่าตายาย จะได้รับอานิสงส์แห่งบุญมี บัดนี้ได้เวลาข้าพเจ้าจะขอ เชิญขวัญเจ้านาคจรัญญูจำปาวาย ที่อยู่ในกลางพิธี จะได้เชิญขวัญเจ้านาคเข้าสู่กายเสียให้ทัน ก่อนเวลา ห้าโมง เย็น มาที่มาพวกเราเออเออเออมาลงสำเภาเดียวกัน มาที่มาพวกเราเออเออเออมาลงสำเภาเดียวกันมาชักชวนญาตินั้นเออเออลงนาวา ช่วยกันรับโหนะครับ สำเภาน้อยลอยออกเออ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 จากท่าพลัน สำเภาน้อยลอยออกเออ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 จากท่าพลันโจละลันมาในกลางเออเออเออว่างวิธี ชมหมู่มัจฉา เออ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 ในวารี เอาชมหมู่มันชาเออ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 ในวารีพระผู้มีชมเพลินเออเออเจริญใจ พระกโหโรมาเออเออเออพระนวลจันทร์ พระกโหโรมาเออเออเออพระนวลจันทร์สารพันฝูงปลาเออเออในสาคร เล่นลัดตัดเลาะเออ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 ละเมาะมัน เอาเล่นลัดตัดเลาะเออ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 ละเมาะมันจะพาญาติไปนิพพานเออเออยันทินโย เออ พ่อแม่ดีใจลูกได้บวชมุ่งหมายยิ่งยวดบวชลูกเราตายายปู่ย่ารวมพงเผาให้ดำมารวมเราชื่นกมล ร่วมแรงน้อมนำและมาทำเพื่อนาผู้คนมามากลายหลากตำบล หวังมาสร้างกุศล อยากได้บุญทุกคนตะละลา อนุโมทนาบุญกับเจ้านาคและทุกท่านที่มาร่วมกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะได้แห่นาคกันในเวลาบ่ายสอง ไม่รู้รถแห่มาหรือยังคงจะมาถึงแล้วล่ะ สนุกสนานกันต่อในรอบต่อไป วันนี้นาคเราจะเข้าโบสถ์ให้จัดเตรียมรถและขบวนใหญ่พี่น้องพวกเราโหเอาชัยเอาบวชลูกหลานไทยสนุกดี ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ เอาละ
ทุกภัยบอกท่านหญิงชายจงได้โชคดี ให้ทุกท่านสุขีถึงแล้วเลิกดี มีโชคชัย ช่วยปิดพัดลมให้หน่อย ชัยยะชัยยะ เวียนเลยค่ะเหมือนกันสามแว่นเลยแม่จ๋าชัยยะชัยยะ คำภาวนานะคะ ปัดกวดเทียน ส่งต่อจ้ะแม่จ๋าส่งต่อจ้ะ เอ้ยใบสีตองโอ้ใบสีใบทองฝีมือของใคร ช่างทำได้สวยงามวิไล เจ้าของอยู่ไหน ใคร นอทำมา บายสีโสภา อยากจะรู้ว่า เจ้าของเป็นใคร ส่งเลยจ้ะไหน แม่สีนั่งอยู่ตรงไหน รู้ไหม ว่าใครอยากเห็นหน้า แม่สีเวียนอย่างนี้นะแม่เวียนตามหนูนะ หนึ่ง สามรอบแล้วก็ปัดควันเทียน สามแว่นสามรอบค่ะจ้ะปัดจ้ะ ค่ะ ใคร ต่อใครเขาก็อยากจะรู้ใครที่ดูเขาก็บอกว่าดี คนทำบายสีช่างงามวิไล ช่างทำได้ถูกประเพณีไทยเจ้าของอยู่ไหนใครนอทำมา กำลังเข้าสู่รอบที่สองภาวนาว่าชัยยะชัยยะเหมือนเดิมจ้ะแม่จ๋า สามรอบค่ะ สวยจริงสวยจังสวยช่างจัดแจงคงไม่แพงในด้านราคา แม้มีโอกาสจะไปหามา แม้มีโอกาสจะไปหามาสีจ้าสีจ้า ราคาไม่แพง ชัยยะชัยยะ
ถือว่าเป็นวันดีของเจ้านาค วันนี้แดด ถูกปกคลุมไปด้วยเมฆไม่ร้อนมากเลย
ค่ะ
เป็นบุญของพี่น้องเราจะได้แห่นาคไม่ร้อน
ข้า พเจ้านี้หรือนี่หรือ ดุดโคมเวียน ข้าพเจ้านี้หรือนี่หรือ ดุดโคมเวียนจุดเทียนประนม หัตถ์เอ่ยนมัสการจุดเทียนประนม หัตถ์เอ่ยนมัสการ กำลังจะเข้าสู่รอบที่สามนะคะภาวนาว่าชัยยะชัยยะ เหมือนเดิมจ้ะ ขอเคารพนอบน้อมนอบน้อมขึ้นเหนือเสียน ขอเคารพนอบน้อมนอบน้อมขึ้นเหนือเสียนจุดเทียนอธิษฐานเอ่ยเทพเทวา จุดเทียนอธิษฐานเอ่ยเทพเทวา เทียนบรรจบครบงามครบงามได้สามรอบ เทียนบรรจบครบงามครบงามได้สามรอบตามระบบ แบบโบราณเอ่ยท่านขานไข ตามระบบแบบโบราณเอ่ยท่านขานไข
หมดเวลาแล้วจ้ะเดี๋ยวมาส่งท้ายกันหน่อยนะจ๊ะก่อนจะไปสนุกกันต่อกับรถแห่ ต่อไปเป็นทีมงานของสายทองมิวสิกนะครับ ที่ผู้จัดการได้เลยครับ เป็นบายสี แกงเป็นบายสี ก่อนจะลาละแกงเป็นละเจ้านาคจรัญอยู่ จำปาไว้ละเจ้านาคตั้งใจแทนคุณมารดากตัญญู นาคตเวทิตาละแทนคุณแล้วนาก็ให้บิดามารดอนเอาชาติที่สองจะแก่เป็นอะไรแก่เป็นข้อสมัคร น้ำใจดี เลี้ยงลูกลีด้วยความลำบาก น่ายากรายกว่าที่ลูกจะใหญ่นอว่าเติบโตมาด้วยความรัก ด้วยเมตตารักลูกจริงนะเอาอย่างจริงใจเอาชาติที่สามแก เป็น นะคุณแม่เอาแม่ตุว่าจำปาว่าก็จะได้บวชลูกชายแสนยินดีนะยิ่งฉันที่สี่แก่งเป็นตาเวิน ก็เดี๋ยวเตรียมที่อาบน้ำให้กับนาคด้วยนะครับ นะเตรียมสถานที่อาบน้ำให้กับเจ้านาค น้ำมนต์เมื่อกี้ใส่ถังผสมให้คุณพ่อคุณแม่อาบให้ลูกชายก่อน นาคนุ่งผ้าขาวม้า นะอาบด้านฉากนู่นก็ได้นาค ด้านฉากนะด้านนู้นนะเอาเก้าอี้ตั้งไว้ให้นาคหน่อยนะครับเอาน้ำสักถังหนึ่งไปตั้งไว้ตรงด้านฉากด้านนู้นนะครับเอาเก้าอี้ตั้งไว้ เออแกงเป็นละ ละวะชันที่สี่แกงเป็นนะคุณพี่พิไลลักษณ์ แจ้งประจักษ์มาบวชน้องชายในวันนี้ตาเวินใจดีตาเงานะก็มาละออชันที่ห้า แกเป็นหมอที่กับจันที่ลาละแกเป็นปีพาดพรวีรพัฒน์เขาเล่นดีจัด เอาอย่างดีเอาเล่นดีจัด ในวันนี้แกเป็นน้องพี่ พี่น้องหมู่สี่ ตำบลโนนทันอำเภอหนองเรือและจังหวัดขอนแก่นใจแน่นแฟนแฟนแฟนบ้านนี้เอานางลำบ้านนี้เอานายรำวันนี้ลำดีกันทุกคนละขอให้ผ่านพ้น ทุกภัย นึกเงินและขอให้เงินมากองนะพนาคนึกทองก็ขอให้ทองมาขาดละนึกถึงสามตัวขอให้มันลอยมาในความฝันนิทาก็เมื่อเวลาเที่ยงคืนเอาจบแล้วทีละเด่นต้องจรนะขอลาก่อนละทั้งน้องและพี่ว่าไปแล้วนะจันจีลาลาพี่เอาไปแล้วนะแม่ของขัดพิพาทพรวีรพัฒน์จะต้องลาไกล เดินทางกลับ ในเครือแพงกับกำแพงกันนอนน้องพี่ขอให้โชคดีกันทั้งสี่พรชัยขอจงได้ เป็นเศรษฐี ถูกลอตเตอรี่กันทุกคน ครับต่อไปนี้ก็เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้อาบน้ำให้ลูกชาย ญาติพี่น้องก็จะได้อาบน้ำให้นาคก่อนจะแห่ ก่อนจะลาเอาเข็มนานาฬิกากำหนดบ๊ายบายบ๊ายบายยังต้องงดลดเวลาลง หากวันนี้ให้โชคดีกันทุกคนทุกท่าน เอาขอให้รวยเงินล้านอารุ่งเรืองรักกันหมดทุกคน ลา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 เอาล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 า ลา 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 ลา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  ขอบพระคุณเจ้านาคที่น้ำใจดี เจ้านาคจรัญญูจำปาหวายนี้หมอทีกับจันจิลาจะไม่ลืมพระคุณ ที่เกื้อหนุนให้มาประกอบพิธีขอบพระคุณท่านเจ้าภาพน้ำใจดีน้ำใจพระขอบพระคุณจริงนะจ๊ะ ขอให้โชคดี หมอนี้ขออวยพรให้ ให้สุขทั้งหญิงชายให้โชคดี ทุกคน บายบายสวัสดีครับ